สวัสดีครับทุกคน วันนี้เนี่ยเราก็มาอยู่กันใน Roblox ขโมยนะครับ นี่ครับผม ตอนนี้เนี่ยผมได้ทำการปลดล็อกชั้น สาม เป็นที่เรียบร้อยครับ แล้ววันนี้เนี่ยผมจะมาทำการ boost นะครับ เปิด boost คูณแบบว่าคูณห้าเลยนะ แล้วก็เปิดสายรุ้งด้วยนะ ตอนนี้เนี่ยสายรุ้งเนี่ยผมเตรียมไว้แล้วที่ ยี่สิบสี่ นะครับ เดี๋ยวเรามาลองดูเลยว่าผมจะได้อะไรบ้างนะ แล้วก็ไอตัวพวกนี้นะครับ จะเอาไว้แจกทุกคนนะครับ ที่กดติดตามผมเท่านั้นนะ ตอนนี้เนี่ยผมมี สาม ชั้นนะครับ คนดู แล้วก็มีตัวนี้ครับ Secret ที่ โอ้โห วัวครับ เพิ่งได้ครับ คนอื่นเขาได้กันไปถึงไหนแล้วผมเพิ่งได้ มา เดี๋ยวผมจะให้ดูครับว่า บ้านนี้เนี่ย มีช้างนะครับ ที่รอเอาไว้แจกให้คนดูเท่านั้นนะ นี่เลยครับ โอ้โห ช้างสิบตัว โอ้โห คนดู ที่นี่ก็มีครับ นี่ครับผม นี่ก็ช้าง นี่ก็ เอ่อ ตัวอะไรคนดู แตงโมเหรอ มันคือแตงโม แล้วก็ข้างบนนี้ก็มีส้ม มีช้างอีกนะครับ นี่ก็ โอ้โห แตงโมทองคนดู รู้เรื่องครับ มา เดี๋ยวผมจะทำการเปิด rainbow นะ แต่ก่อนเปิด rainbow ผมขอเปิด boost ก่อนละกันนะครับผม ตอนนี้เนี่ย boost ยังไม่ได้เปิดนะ แต่ผมจะทำการเปิดเป็น boost ที่คูณห้าเลยนะครับ เดี๋ยวมารอดูกันเลย โอเค เปิด boost เรียบร้อยคนดูตอนนี้เนี่ยที่ สิบห้า นาที ไม่ใช่ดิ ยี่สิบเก้า นาทีครับ มาดูว่าเราจะได้ตัวอะไรนะ แล้วระหว่างเปิด boost ผมจะเปิด rainbow ด้วยครับทุกคน เอาตัวปลาหมึกนี้ไปผสม
Blueberrini Octopusini.
โอเค มาครับ ตัวที่ผมได้มาเนี่ย ผมจะมาแจกคนดูนะทุกคนพร้อมหรือยัง ถ้าพร้อมแล้วเนี่ยเราก็โยนเข้าไปเลยครับ โอ้โห สวยมาก ตอนนี้เนี่ยเราเปิดทั้ง Rainbow Machine นะครับ แล้วก็เปิดคูณโชคของเซิร์ฟเวอร์ด้วยนะครับ มาดูว่าไก่เราเนี่ยจะได้อะไรนะ ตอนนี้เนี่ยยืนรอแบบว่าเท่ๆไปก่อนนะ โอเคครับ มา เดี๋ยวเรามารอดูว่าจะมีตัวอะไรออกมาครับ ตอนนี้ยังไม่มีนะ เพราะว่าเพิ่งเปิด รอสักครู่นะครับ อืม ทุกคนว่าจะมีอะไรออกมาหรือเปล่า เฮ้ย เดี๋ยวนะ มาแล้วครับผม จีราฟครับ คนดู โอ้โห จีราฟมาครับ โอ้ สวย มาแล้วหนึ่งตัวครับ ก็เก็บไปก่อนครับ
Giraffa celeste.
จีราฟทองด้วยครับคนดู เดี๋ยวเอาไว้แจกคนดูนะ สำหรับคนที่กดติดตามเท่านั้นนะครับ รอดูไปเรื่อยๆครับ ตอนนี้เนี่ย boost ของเราเนี่ย Rainbow Machine เหลืออยู่ สิบสอง นาทีครับ แล้วก็ boost เซิร์ฟเวอร์เนี่ยเหลืออยู่ ยี่สิบหก นาที โอเค เราก็ได้แต่รอต่อไปครับ จะมีอะไรออกมาอีกไหมฮะ โอ้โห คนดูไอ้นกตัวนี้ครับ บอมบอมบินี ไม่สนใจครับ เราไม่สนใจครับ เราไม่สนใจ เราไม่สนใจแต่ว่าเราเอาตัวสำรองเราไปซื้อไว้ก่อน
Bombomini Gusini.
โอเค เอาไว้ผสมนะครับ เอาไว้ผสม rainbow เพื่อ rainbow หมด แล้วไม่มีตัวที่ secret มาเลยเหรอ โอ้โห คนดูผมเสียใจนะครับ เพราะว่าเราไม่ได้อะไรเลยที่มันแบบว่า
Boneca Ambalabu. Frigo Camelo.
secret อะ
Boneca Ambalabu.
ผมเปิดไปผมก็หวัง ผมก็หวังว่าจะมีนะ แต่ทำไมมันแปลกๆครับ ตอนนี้ฉลามของเราก็กำลังยืนปั๊มตังให้เรา เก็บไปก่อน เก็บไปก่อน โอเค โอเคครับ อย่าลืมนะครับ กดติดตามกันไว้ด้วยนะ นี่เป็นคลิปแรกที่ผมจะทำลงช่องนะครับ ฝากกดติดตามกันด้วย ผมจะแจกฉลามพวกนี้นะครับ นี่เลย แล้วไม่รู้จะมีอะไรมาอีกหรือเปล่า ภาวนาให้มันมี ผมจะได้เอามาแจกคนดูครับ อืม นี่เลยวัว อยากได้ตัวที่มัน secret กว่านี้ คนดูส่วนมากที่มาเล่นกับผมเนี่ย เขามี secret กันหมดแล้วทำไมผมไม่มี ทำไม ทำไมกัน โอ้โห น่าสงสารไก่ตัวนี้นะคนดู น่าสงสารเขานะครับ ตอนนี้เนี่ย rainbow เหลืออยู่ สิบ นาที boost เซิร์ฟเวอร์ เหลืออยู่ ยี่สิบ สิบ โอ้โห ยี่สิบสี่ นาที ไม่มีอะไรออกมาเลยครับ ยืนมองช้างไปก่อนละกันช้างมีเยอะ นี่เลยครับ ทุกคนอยากได้สีไหนบอกผมได้เลย ผมมีเยอะมากครับช้าง โอ้ มาหรือยัง ฮะ ทำไมเราไม่เจอของดีเลยครับทุกคน เกิดอะไรขึ้น เกิดอะไรขึ้นครับเนี่ย ฮะ เหมือนผมเห็นอะไรแวบๆ นี่ไง มาอีกตัวแล้วทุกคนยีราฟ
Giraffa celeste.
โอเค ได้ยีราฟมาอีกตัวครับ เจ็ด เอ็ม ยีราฟทองอีกแล้ว ตอนนี้เนี่ย ไอ้เครื่องนี้มันกำลังจะหมดแล้วนะ แล้วบูธของเราเนี่ย ก็เหลืออยู่ สิบห้า นาทีครับ เฮ้ย เฮ้ย โอดินดินดุน สีทองคุณดู โอ้ โอดินดินดุน โอดินดินดุน สวยเลยครับ โอ้โห ผมได้สีทอง สีทองมาสามตัว เอาแล้วครับ
Odin din din dun.
โอดินดินดินดุนครับ สีทองคนดู สวยมาก แต่ถ้าเป็นเรนโบว์จะสวยกว่านี้ เฮ้ย ทำไมเป็นสีนี้อ่ะ หลอกเล่นครับ สีทองอยู่ข้างบน เครื่องนี้กำลังจะหมดใน ยี่สิบ วิ ยี่สิบ วิ สิบเจ็ด วิ รีบหมดเถอะ ไม่รู้ว่าบั๊กหรือเปล่า โอ้โห บูธเราเหลือ สิบสี่ นาทีครับ ทุกคน บูธเราเหลือ สิบสี่ นาที ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง โอเค ถ้าไอ้เครื่องนี้หมดแล้วตัวดีๆออกมาเนี่ย แสดงว่ามันบั๊กกันนะ ผมว่านะ เฮ้ย ไอตัวนี้มาอีกแล้วคุณดู จีราฟ มาอีกแล้วครับ
Giraffa celeste.
สวย ทำไมมีแต่สีทองวะ ยีราฟทองมา จะมีอะไรมาอีกไหม มีอีกหรือเปล่า ตอนนี้นะครับ เหลืออยู่ อีก สิบสาม นาทีคนดู จะมี secret หรือเปล่าเนี่ย ทำไมผมไม่ได้ secret แบบชาวบ้านเขาบ้างเลย เขาทำบุญด้วยอะไรกัน ทุกคน ผมอยากได้ secret โอ้โห ตอนนี้เนี่ย ผมได้ นี่คือสิ่งที่ผมได้มาระหว่างผมเปิดบูธนะ ก็คือสี่ตัวนี้ครับ มีโอดินดินดุนสีทองนะครับ โอ้โห แต่อยากได้ที่มันโหดกว่านี้ มีหรือเปล่า หรือไม่มีแล้ว จะมีอีกไหม ตอนนี้เหลือกี่นาทีครับ บูธเราเหลือ สิบสอง นาที โอ้โห ห้านาทีสุดท้ายคนดู สี่นาทีสุดท้าย ไม่มีอะไรออกมาเลยครับ หลังจากโอดินดินดุน นี่มันอะไรกันครับเนี่ย เป็นการบูธที่เน่ามาก ทุกคน หรือที่ผมไปดูช่องอื่นมาเขาบูธเซิร์ฟอื่นกันวะ เขาบูธ map เดียวกับผมหรือเปล่า ใช่ไหม หรือ map ที่ผมเล่นมันออกยากเหรอ ก็ไม่น่านะ โอ้ย อะไรอ่ะ โอ้โห ช้าง ช้างครับ โอ้โห คนดู ผมควรทำยังไงกับมันดี อ่ะ ซื้อไว้แจกคนดูครับ
Coco Fanto Elefanto.
ตรงนี้ก็มีอยู่แล้วสิบตัว เอาไปอีกตัว คนดู คอมเมนต์ไว้ครับ กดติดตามผมไว้ด้วยนะ ผมจะทำการแจกให้หมดเลย ผมหงุดหงิดแล้วกับการบูตครั้งนี้ สามนาที คงไม่ได้อะไรแล้วแหละ คลิปนี้นะครับ ก็ได้มาทั้งหมดอยู่ที่ชั้นสอง นี่เลย คือผลงานของการบูตบอกเลยว่าเกลือมาก เกลือถึงขั้นสุด โอ้โห คนดูครับ เอาเป็นว่าคลิปนี้ก็เกลือนะครับ เละครับคนดู ฝากด้วยนะครับ อย่าลืมกดติดตามกันเอาไว้เพื่อที่จะได้ไม่พลาดฉลาม เวลาผมแจกนะ จะแจกให้เฉพาะคนที่กดติดตามเท่านั้น และคลิปนี้ครับ ก็คงต้อง ขอตัวไปก่อนครับ ทนความเกลือไม่ไหวครับ ทุกคนผมต้องไปหาหมอผมเป็นไตแล้ว โอ้ พอครับ คลิปนี้ก็คงให้มันจบเท่านี้แหละครับ คนดู ผมไม่ไหวจริงๆ ทำใจไม่ได้ครับ สองนาที โอ้ ไปแล้วครับ คนดู bye bye ครับ โอ้โห ทำใจไม่ได้ ไก่เสียใจ เฮ้ย ทุกคน ผมได้โอดินดินดุนอีกตัว โอ้โห เดี๋ยว
Odin din din dun.
ไปไหน ตัวที่สองครับ มันมาอีกแล้ว แต่ไม่มีตัวที่มันโหดกว่านี้แล้วเหรอ โอ้โห ปิดคลิปไปแล้วครับ จังหวะปิดคลิปมันเดินมา นี่เลย มาอีกหนึ่งตัว รอบที่แล้วตัวนี้ครับ รอบนี้มาอีกตัวแถม โอเค แต่ก็ถือว่ายังเกลืออยู่ดี เพราะว่าไม่มี secret เลย ไม่เป็นไร ได้มาสองตัวครับ โอดินดินดุน คุ้มหรือเปล่าไม่รู้คนดู แต่ว่าไปแล้วครับ ใครจะอยู่ก็อยู่ เกลือขนาดนี้ ผมไม่เอาแล้ว หนีครับ